สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับ WTK Fix นะครับผม ช่วงนี้ก็ อาจจะเป็น คลิปซ้ำซากครับผม ทดลองการเลี้ยงกุ้งครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ ก็ ไม่ทดลองครับ แต่จะมาเลี้ยงเลย ชุดหนึ่งครับ ก็คือซื้อมาครับชุดหนึ่งเป็น ด่างวัวแล้วก็ผสมกับไอ้นี่ครับ ส้มด่างครับโกส้มด่างครับผม ก็ เราซื้อมาทั้งหมด6ตัวครับผม ก็ ผมว่าน่าลุ้นอยู่ครับชุดนี้ เพราะว่าสวยทั้งพ่อทั้งแม่นะครับ ก็คืออันนี้เราจะไม่มาทดลองแบบว่าหลายๆวิธีละใครอยากให้ผมทดลองวิธีไหน คอมเมนต์มาด้านล่างเลยครับผมอยากให้อาหารด้วยอะไร เลี้ยงยังไง ได้เลยเดี๋ยวชุดนี้ผมลองให้ดูเลย6ตัวครับ ในตู้24นิ้วครับผมนี่ ครับ ชุดนี้พ่อแม่ก็จะเป็นตามนี้ครับผมนี่ พ่อแม่ก็จะเป็นนี่เห็นไหม พ่อแม่ก็จะเป็นนี่ เป็นด่างวัวตัวนึงแล้วก็เป็น โกส้มตัวนึงครับผม ก็ง่ายๆก็ เราจะมาเลี้ยงเลย เราทดลองนี่ชุดทดลองเราก็ยังอยู่วางไว้บนที่เดิมนี่ผมล้างตู้ครับผม ล้างตู้24นิ้วมา ที่มันอยู่ด้านล่างเป็นฐานนะครับผมล้างมาใส่ เพื่อจะเลี้ยงเลยครับผม6ตัวนี้ ก็นี่ครับได้แก่ชุดนี้เลยครับ เราไปตักเองกับมือเลยครับผมนี่ แข็งแรงดี เป็น อาจจะเป็นด่างวัว ไม่เป็นด่างวัวก็เป็นโกส้มครับผม ก็ เดี๋ยวเราวางไว้ก่อนครับเราค่อยมาแกะ ดูครับนี่6ตัวจริง ครับผม อันนี้ผมก็ เขาบอกว่าไม่จำเป็นครับที่ต้องมานั่งปรับอุณหภูมิน้ำแต่ผมก็ปรับไว้ก่อนครับ ผมไม่สนใจครับ กลัวมันตายครับผม นี่ไม่มีตังค์ครับ แต่เขาบอกว่าช่วงนี้ครับโกดราคาตกครับผมกุ้งเรา ผมว่าตกก็ตกไปครับ เพราะว่าเราเลี้ยงด้วยใจรักครับผม ถ้าใครคิดว่าในเรื่องราคาก็แปลว่าไม่ได้รักกุ้งแล้วนะครับ รักเงินมากกว่ากุ้งครับผม ถ้าใครรักในการเลี้ยงกุ้งผมว่าไม่มานั่งคิดเรื่องเงินก็ได้ครับผม แต่ก็โอเคครับสำหรับคนเรามันต้องทำมา มันต้องซื้อขายทำมาหากินครับผม ก็เข้าใจครับว่ามันราคาตกจริง ครับ แต่ผมก็ไม่ซีครับผม เพราะผมรักกุ้งครับผม ก็ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยครับผม แล้วเราจะเริ่มต้นจากการให้หนอนแดงก่อนครับ แล้วถ้าใคร ผมจะทำ ถ้าใครคิดว่าควรทำเป็น episode หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาด้านล่างครับ แต่ถ้าคิดจะทำเป็น episode ใช่ไหมครับ ก็คือผมจะให้แนะนำมาเลยว่า จะให้ อาหารด้วยอะไร แล้วเลี้ยงวิธีไหนยังไง บอกผมมาได้ แล้วผมก็จะทำให้ครับ แล้วก็จะจับนับเป็นไอ้นี่เลย อาทิตย์1อาทิตย์2อาทิตย์3ผมจะอัปเดตให้เรื่อยๆว่ามันเร็วขนาดไหน วิธีใครเร็ว ครับผม ครับถ้าเดี๋ยวอนาคตครับถ้ายอด Subscribe ถึง 10,000ผมอาจจะจัดแจกครับผมอาจจะแจก ลูกด่างวัวหรือลูกอะไรครับถ้าเพาะได้ครับถึงเวลานั้นเพาะได้แล้วอาจจะแจกลูกด่างวัว คนละ2ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม สุ่มไปครับผมประมาณนั้นครับ แต่การทำเป็นคลิปครับหากติกาก่อนครับว่ายังไงครับผม เราก็จะปล่อยเลยนะครับ ถ้าใคร อยากให้เลี้ยงด้วยวิธีไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ ครับ นี่ก็จัดตู้ประมาณนี้ครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับ ก็รกๆนิดนึงครับสำหรับสาหร่าย ก็ใคร แนะนำมาได้ครับติชมได้วิธีไหนอะไรอย่างนี้ ผมหยิบคัตเตอร์ทำไมก็ไม่รู้นะครับนี่อัลฟาครับผม Alpha Japan ครับคัตเตอร์ ติดมาจากที่ทำงานครับผมนี่ แล้วปล่อยเทียตัวก่อน อ้าวมันไม่ลง ลงไปเรียบร้อยครับผม ส่วนนี่ครับดูจะใน episode เรา อาจจะเป็นวันพุธนะครับที่ต้องฉายครับผมก็ เราแยกครับชุดที่2เราแยกใส่แก้วแล้วครับผมส่วนชุดที่อะไรนะชุดที่4กับชุดที่1ขึ้นคอนโดเรียบร้อยครับชุดที่3อยู่คนละกล่องนะครับผมแยกเป็นคนละกล่องนะครับ ครับและชุดนี้เป็นชุดที่5ครับดูชุดที่5ส่องหาหน่อยตัวใหญ่หรือเปล่าครับผมว่าชุดที่5ตัวไวมากครับชุดที่5นี่คือให้กินแต่หนอนแดงเลยนะครับผม ตัวไวมาก เจอไหมครับ ชุดที่5ไม่ได้อยู่ในแก้วนะครับผมอยู่นอกแก้ว ลองหาให้ เพื่อนๆดูหน่อยครับเจอไหมครับ เจอไหมครับ นี่ก็คือชุดที่5นะครับอย่างที่บอกด่างซีครับชุดใหม่ครับเพิ่งเอามาลง โอเคอยู่นะครับผมว่าโตไวมาก นี่ครับเราก็มาดูปล่อยกุ้งครับนี่คือปล่อยไปทั้งหมดตัวนี้4ตัวแล้วครับ ปล่อยไป4ตัวเรียบร้อย ก็คือผมก็ ที่ผมต้องเอาชุด2แยกไปก็เพราะว่าผมต้องเก็บออกตัวหนึ่งนะครับเพราะว่า มันเต็มครับต้องเอาออกมาใส่ตรงนี้แทนครับผม ใส่ในชุดเนี่ยครับ ต้องเอาออกมาใส่ใน มาใส่ในนี่แทนอันนึงครับผม ผมว่าความแรงออกได้อยู่ครับ เรียบร้อยครับ ยังไงก็นี่ปล่อยไปแล้วครับผม ยังไงก็เดี๋ยวจะ จัด ใหม่ครับผม แล้วก็อัดหนอนแดงเข้าไปหน่อยครับ ต้อนรับเขาหน่อยครับผม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ จะมาบอกว่า ใครแนะนำเข้ามาได้ครับสำหรับวิธีการ ของแต่ละคนครับผมจะทดลองให้ครับ ก็เพราะว่าเราซื้อ มาใหม่นะครับลงเดิน เอาออกซิเจนออกให้หน่อยสายยกมาให้หมดเลย เอาออกมาให้หมดเลย ดึงมาเลยดึงมาเลย เราก็จะทำเป็นเหมือน ประหยัดเนื้อที่ครับสำหรับห้องเช่าอย่างที่ผมบอกครับ ผมเลี้ยงในห้องแคบๆครับผมใช้เนื้อที่เยอะไม่ได้ครับเพราะว่า จะไม่มีที่นอนครับผม ก็วันนี้ก็นี่ครับ ใช้เนื้อที่ง่ายๆครับสำหรับใครที่มีตู้อยู่แล้วคิดว่า เราไม่มีพื้นที่เลี้ยงนะอย่างนั้นอย่างนี้เราจะเลี้ยงใหญ่คงไม่ได้เลยวันนี้ไม่จริงครับผมนี่ผมไม่มีครับห้องผมแคบกว่าห้องอื่นแน่ๆครับเพราะว่า ห้องผมค่อนข้างจะเป็นราคาถูกครับผม แคบกว่าที่อื่นแน่นอนครับผม ก็นี่ครับก็ จัดนิดหน่อยครับก็ได้แล้วครับ นี่ครับ ก็โอเคอยู่ครับผม นี่ก็ โอเคครับนี่ก็เริ่มปรับออกครับผมที่ทำอยู่ตอนนี้ พยายามปรับความแรงออกให้มันพอดีครับ ครับนี่เราก็ปรับความแรงออกแป๊บ สักครู่หนึ่งครับผม ปรับให้มัน ค่อยๆออกมาพอดีพอดี แรงไปก็ไม่ค่อยดีครับ โอเคครับผมว่า ความแรงก็โอเคแล้ว เรื่องออกก็สำคัญนิดนึงนะครับ ก็ ต้องให้ออกที่เขาที่เพียงพอนะครับผม ถ้าไม่พอแล้วอาจจะ ทำให้เขา อยู่ไม่สบายครับคนเราไม่มีอากาศหายใจ ประมาณนั้นครับ ก็ เนี่ยครับผมเราก็ ให้หนอนแดงเหมือนเดิมครับก่อนที่ทุกคนจะคอมเมนต์ครับ ก็จะเริ่มให้จาก ทีละตัวเลยครับนี่ ชุดแรก ให้ไม่เยอะครับเพราะแยกเป็น คนละตัวแล้ว ก็จะให้ไม่เยอะครับ คนละตัวก็ คนละกีบเล็กๆ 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 ถือว่าผมก็ให้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย ผมแค่อยากให้เขาอิ่มๆครับ ครับทีนี้ก็ จะมาให้ข้างล่างบ้างครับ ข้างล่างก็ค่อนข้างที่จะ สำคัญครับ แต่ให้ยากน่าดูเลยครับ วิธีการให้ง่ายๆก็น่าจะเป็นการ โยกย้ายเขาออกมาเล็กน้อย ก็ โอเค ไม่สั่นแล้วครับ ผมว่าก็จะให้ ค่อนข้างยากครับผมเพราะว่าพื้นที่น้อยอย่างนี้แหละครับประหยัดพื้นที่ครับ อาจจะเบิร์นน้ำที่อื่นมานิดนึงครับเพื่อจะใส่ลงไป เบิร์นน้ำที่อื่นนิดนึงครับอย่างละหน่อยครับ เพื่อจะล้างแล้วใส่ลงไปครับผม ก็คือเลี้ยงหนอนแดงเหมือนเดิมครับหนอนแดงแล้วก็สาหร่ายครับผม สาหร่ายหมดก็เติมครับเอารกๆเข้าไว้ครับผม เขาบอกว่าสาหร่ายยิ่งรกยิ่งดีครับ ไม่เป็นไรอันนึง โอเค นี่เลยครับ มันก็จะเป็นหนอนแดงมันก็จะติดตามสาหร่ายนะครับเราก็พยายาม เอา อันนี้เขี่ยให้มันลง ไหน เขาก็ปีนขึ้นมากินหนอนแดงแล้วฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับถ้าเป็นโรงเดินผมก็จะไม่ค่อย อยากรบกวน ให้เขาได้กินหนอนแดงไปโอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผมยังไงก็ ฝากกด Subscribe ฝากติดตามหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ มือใหม่ในการเลี้ยงกุ้งเหมือนครับเพราะก็อยากจะ ขอคำแนะนำครับผมจากรุ่นพี่ที่เขาเลี้ยงกุ้งมาก่อนหรือว่า อยากจะเป็นแบบว่าแบบอย่างครับเป็นการทดลองให้ทุกคนเห็นครับผม ว่านี่ครับ ว่า อะไรถูกอะไรผิดครับผมก็อยากจะลองเลี้ยงบางทีก็ได้ยินมาเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่า มันเลี้ยงยังไงยังไงนี่ครับดูเขากำลังลากหนอนแดงครับผมเห็นไหมครับ กำลังลากหนอนแดงไปกินครับผมนี่ครับ ก็ง่ายๆครับก็คือวัตถุประสงค์ของผมที่การเลี้ยงกุ้งก็คือผมก็อยากจะ ให้ทุกคนได้แบบว่า คือผมรู้ครับบางทีทดลองไปทดมาเลี้ยงไปก็ตายเลี้ยงไปก็ตายก็คือเปลืองเงินแล้วก็ไม่กล้าเลี้ยงครับผม ผมก็ทำให้ครับผมเลี้ยงให้เดี๋ยวจะมีการเพาะให้ครับผมแต่ผมก็ยังไม่มีพ่อแม่พันธุ์ครับผมก็มือใหม่เหมือนกันครับกำลังขุนพ่อแม่พันธุ์ขึ้นมาอยู่ครับผม แล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนครับยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามผมหน่อยนะครับคือก็ ต้องการกำลังใจเหมือนกันครับผมช่วงหลังๆก็ไม่ค่อยมีเพื่อนๆมา คอมเมนต์หรืออะไรเลยนะครับก็ สำหรับคนที่คอมเมนต์แนะนำคอมเมนต์ติชมก็ ขอขอบคุณมากๆจริงครับผม ยังไงก็ฝากแนะนำฝาก ให้คำปรึกษาติชมได้ครับถามได้ครับผม ไลน์ทิ้งไว้ด้านล่างครับผม ครับยังไงก็ขอบคุณมากครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ